องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เปิดพื้นที่จัดตลาดนัดสมัชชาสวัสดิการชุมชน ให้เกษตรกร แม่บ้าน กลุ่มอาชีพ มีพื้นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ สร้างรายได้ในครัวเรือน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นหน่วยงานที่มีนโยบายด้านการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต และแก้ไขปัญหาการประกอบอาชีพ โดยการมุ่งส่งเสริมให้ประชาชน มีการพัฒนาอาชีพทางด้านเกษตรกรรม ปศุสัตว์ การทำอาหาร และด้านอื่นๆ รวมไปถึงการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์ชุมชน ธุรกิจออนไลน์ ให้สามารถสร้างรายได้ และพัฒนาความสามารถในการแข่งขันได้ด้วยตนเอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนทำการเกษตรตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรแบบผสมผสาน โคกหนองนาโมเดล ให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และการสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ดำเนินการส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอาชีพให้แก่ประชาชน การส่งเสริมด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยการบูรณาการร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดกำแพงเพชร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พัฒนาการจังหวัดกำแพงเพชร สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน สำนักงานส่งเสริมและขับเคลื่อนเครือข่ายทางสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เครือข่ายสวัสดิการชุมชน เครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดกำแพงเพชร ผู้นำชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ภายนอกอีกมากมาย ในการจับมือกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้วันที่ 7 กันยายน 2566 จึงได้จัดกิจกรรมเวทีตลาดนัดสมัชชาสวัสดิการชุมชน สานพลังเชื่อมโยงเครือข่าย บูรณาการความร่วมมือ สร้างความเข้มแข็งของจังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้โครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพสวัสดิการชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ขึ้นบริเวณลานอเนกประสงค์ ด้านหลังอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อส่งเสริมสร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานกองทุนสวัสดิการชุมชน เพื่อบูรณาการความร่วมมืออย่างหลากหลาย ครอบคลุมภาคีความร่วมมือ เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนสวัสดิการชุมชน ยกระดับการสร้างความรู้ ความเข้าใจ ในหลักการของสวัสดิการชุมชน สร้างเครือข่ายกองทุนสวัสดิการชุมชน เพิ่มความสามารถในการพัฒนาชุมชนอย่างมีส่วนร่วม และเป็นการเปิดให้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าของเครือข่ายสมัชชาสวัสดิการชุมชน โดยมีนายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร และนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดงาน ได้รับเกียรติจากนายวิชัยพรกระแส ท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร นายอนันต์เดชศรี ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายกเทศมนตรี นายกเทศบาลตำบล นายกองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสมัชชาสวัสดิการชุมชน พี่น้องเครือข่ายโคกหนองนาโมเดลเข้าร่วมกิจกรรม